กล่าวสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้างท็อปพลาซ่าจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นวันประกวดพระนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโอ้โหจะบ่ายสองแล้วนะครับ แผงก็อาจจะบางตานะครับ พอดีมาเจอแผงของพี่ชายใจดีนะครับ ซึ่ง โอ้โหพระหลากหลายมากนะฮะ โดยเฉพาะสายจังหวัดพิจิตรนะฮะ เครื่องรางต่างๆนะครับ ก็ขออนุญาตพี่ก็แล้วว่าเดี๋ยวขอถ่ายหน่อยนะครับผม นะฮะ พี่หม้อพิจิตรนะครับ เจ๊สวัสดีครับ เจ๊สวัสดีครับผม เป็นไงวันนี้ขายดีไหม
พอได้
พอได้นะฮะ สองวันเลยนะครับ ติดใจเลยอ่ะ มาสองวันเลยนะครับผม <laughs>
อันนี้เดิม
นะฮะ หลากหลายอลังการนะฮะ ตอนนี้ฝ่ายประกวดพระเขาก็ประกวดกันไปนะครับ เราก็จะมานะฮะ ถ่ายคลิปนะฮะ นี่วันนี้มีมีของที่เด็ดด้วย ซึ่งแบบว่าได้โชว์มา เรียกว่า คนรู้จักทั่วประเทศนะฮะ อ่ะสวัสดีพี่ชายแบบทางการหน่อยพี่หมอสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
เนี่ยเรียกว่า เนี่ยพี่หมอก็มีลูกค้านะ เอฟ ซี กำลังเรียกว่า อุดหนุนกันนะฮะ วันนี้น่าจะขายได้เป็นล้านนะฮะ ดูแล้วนะฮะ <laughs> โอ้โหนั่นของในคอเหรอครับพี่หมอ
มันได้คอครับ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ก่อนแล้วค่อยขอขออนุญาตดูของในคอนะฮะ
อืม
ดูนี่ก่อนเนี่ย อันนี้ทีเด็ดเลยที่พี่หม้อบอกว่าอยากจะโชว์เลย อันนี้นะฮะ นี่เขาเรียกอะไรนะครับพี่หม้อครับ
มงคลใหญ่หลวงพ่อเงิน
อะไรนะฮะ
มงคลใหญ่หลวงพ่อเงิน
มงคลใหญ่หลวงพ่อเงิน
บางกลางตกทอดไปทางหลวงพ่อพิทำ
โอ้อันนี้ เนี่ยอยู่ในถุงก็ดูยากนิดนึงครับซีครับ นี่ห่อไว้อย่างดีนะฮะ
นี่ดูยากนี้
อันนี้ใช่ใช่ชิ้นเดียวกับที่ว่าออกออกรายการของสมาคมปะ
ใช่ครับตาม
ชื่อคือชิ้นนี้ใช่ไหม
ตามรอยตำนานหลวงพ่อเงิน
อ๋อตามรอยตำนานหลวงพ่อเงินเนี่ย
แต่วัด
เอฟซี ไปดูได้นะใน YouTube นะฮะ ตามรอยตำนานหลวงพ่อเงินนะคลิปพี่หม้อพิจิตรนะนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นของหลวงพ่อเงินเลยนะครับ เป็นมรดกตกทอด มาถึงหลวงพ่อพิษนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้แล้วพี่หม้อได้มายังไงครับพี่
ก็ไปลุยบ้านเขามา
ไปบุกบ้านเขา
บุกบ้านเขามาแล้วไป
ที่หัวดงเลยใช่ไหมพี่
ขมัง
ขมังเอาดูได้ไหมเนี่ยแกะดูได้ไหมพี่
ขมัง ขมังบางเพียน
นะฮะ อ่า ขออนุญาตเลยนะครับ ขออนุญาตแบบละลาบละล้วงเลยนะครับ
เป็นมงคลใหญ่
มงคลใหญ่นะฮะ อันนี้เขาไว้ทำอะไรครับพี่หม้อครับ
ก็เอาไว้ป้องกันเอาไว้เวลาไหว้ครูเวลา
อืม
ป้องกันได้แล้วก็ไล่ผีได้อะไรได้
คือของพวกนี้ อันนี้ผมผมไม่ได้ปฏิเสธว่า ว่าไม่ใช่นะแต่แบบคนที่จะรู้จักเนี่ยน้อยมากนะเพราะของพวกนี้เป็นเหมือนกับงาน handmade คืออาจจะมีเส้นเดียวในโลก
ก็น่าจะประมาณนั้น
นะครับไม่เหมือนพระที่สร้างเป็นวาระนะครับพี่หม้อครับไม่เหมือนพิมพ์นิยมขีดตาอะไรต่างๆที่แบบอ่าสร้างเป็นวาระแต่อย่างเงี้ย เป็น handmade อะทำมือนะฮะ เนี่ย เอฟ ซี เนี่ยฮะมงคลใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับผม คือท้าความก่อนเลยอย่างพี่หม้อเนี่ยเขาเป็นเอ่อ จะยังไงดีอะนี่ผมขออนุญาตพูดว่าบอกพี่หม้อเนี่ยเป็นศิษย์เอกของพี่เล็กทับคอได้ไหม อ่าขออนุญาตเลยนะ คือใครที่เล่นสะสมพระเครื่องเมืองพิจิตรอะวงการพระเครื่องเมืองพิจิตรอะจะรู้ว่า อ่าพี่เล็กทับคอหรืออาจารย์เล็กทับคอนะฮะซึ่งท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับผมเนี่ยพี่หม้อเนี่ยคืออยู่กับพี่เล็กมาตั้งแต่โอ้โหกี่ปีพี่หม้ออยู่พี่เล็กมา
ตั้งแต่ปีสาม สามแปดจนแกตายอ่ะ
อืมตั้งแต่ปีสามแปดนะฮะแล้วพี่เล็กนี่เสียไปกี่ปีแล้วไม่รู้เนี่ยพี่
หกเจ็ดปี
น่าจะประมาณ อืมนะฮะ เนี่ยฮะ ศิษย์เอกจริงๆนะฮะอยู่นะฮะผมไปเจอ เอ่อพี่เล็กอย่างไรก็มีพี่หม้ออยู่เคียงข้างนะฮะครับผม
ถ้าไม่มี
ตั้งแต่พี่เล็กแบบ รับซื้อพระที่ตรงที่ว่าหน้าหน้าพาซ่านะพี่หม้ออยู่พี่เล็กยัง
ใช่
อยู่แล้วนะที่ว่าต่อแถวกันแบบ โอ้โหเอาคนเอาพระแบบต่อแถวไปขายพี่เล็กกันยาวเหยียดเลยนะฮะ
ที่รอรับแขก
ตำนานเลยนะพี่เล็กเป็นเซียนที่ว่าซื้อจริงนะฮะเซียนเล็กทับคอนะครับผม อ่านะฮะ
นั่นแหละตั้งตั้ง
แสดงว่าวิชาความรู้ของพี่หม้อส่วนใหญ่ก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากพี่เล็กนะครับผมนะฮะ
ที่ไหนที่เราเอาไปขายแกแกซื้อเราก็
อืมนะครับผม
ถ้าผ่านก็ผ่าน
ครับ
แต่ไหนเก๊เราก็บอกว่าถ้าเก๊ก็บอกเก๊นะเราจะได้ไม่จำไอ้ไหนถ้าเราได้เก๊ไปแกก็จะสอนเราว่าแท้ยังไงอะไรไง
อืม ครับผม ครับ ครับ
จำเอาก็เล่นทุกอย่าง
ครับผมนะฮะ
ทุกอย่างที่ขวางหน้า
นี่ฮะ
กับเรือเรือรบอะไรผ่านไปหมด
ครับ อ่านี่มาดูกันนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ฮะ
ขายให้แกคนเดียว
พี่หมอถ้าเกิดว่าผมดูอะไรเงี้ย เอฟ ซี สามารถโทรมาซื้อได้ไหม ได้ไหมพี่หมอ
ก็ต้อง
คุยกันทางเฟซทางไลน์อะไรเงี้ยได้ไหมพี่ให้เจ้คุยก็ได้ อ่าเดี๋ยวเขาแคปมาเนาะเจ้เนาะอ่านะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เฟซเฟซของอ่าพี่หม้อไปนะครับ Facebook นะฮะเป็นเพื่อนกับผมนี่แหละนะครับผมอ่าเรามาดูกันนะครับจะดูคร่าวๆแต่ละชิ้นนะครับพี่หม้ออันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่หม้อครับ พญาเต่านะ
เต่าเต่าบินเต่าบินนะเขาตียุคหลวงพ่อเงินได้
อืม อันนี้ก็ตีหลวงพ่อเงินเหมือนกัน อืมนะฮะ
เต่า
อันนี้เป็นเนื้อผงนะพี่เนาะ
อ่าเดี๋ยวดินผสม
ผงผงดินผสมผงนะฮะ สุดยอดนะฮะเดี๋ยวมาถามราคาเองนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะเนี่ยครับเบียร์แก้อะไรต่างๆก็มีหมดนะครับนี่ฮะ เกจิไหนอะไรยังไงก็ถามพี่หม้อกันดูนะฮะ
เกี่ยวหมูตัง
โอ้นี่ก็ โอ้สำริดเลยเก่าปึ๊กเลยครับพี่หม้อครับ
เสือ
นี่ฮะ
เขี้ยวเสือกวงเขากวางพุทธ
อือหือนี่ฮะ
คนละสิทธิ์
อันนี้ก็
นะ มีดทั้งเหนือเขาตีมีดทั้งเหนือ
มีดเขาเรียกว่าหลูบเงินไปอย่างเงี้ยเขาเรียกกัน
อ่า
ผมก็ไม่รู้หรอก เอฟ ซี วันนั้นบอกว่าอ่าเนี่ยเขาหลูบเงินนะฮะ อย่างเงี้ยสนนราคาเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่หม้อครับ
ก็สามหมื่นสองหมื่น
สามหมื่นฮะเล่มนี้นะครับผม นะฮะ เนี่ย สี่ก็ดูกันเอานะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะ อีกสองสามวันถึงจะได้ลงนะครับพี่หม้อครับ
ครับครับ
เพราะว่าคิวยาวเลยนะฮะคิวเอองานลพบุรีผมยังลงไม่หมดเลยนะฮะ
อืม
เนี่ย เนี่ยชอบก็แคปได้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับแคปแล้วก็อ่าเดี๋ยว add เฟซพี่หม้อนะฮะแล้วก็มาถามได้เลยนะฮะ
เขี้ยวหมูตัน เขี้ยวเสือ
เนี่ยนะครับผม
เขี้ยวหมูตันเขี้ยวเสือกวงเขากวางคุด หรือมาหมักลุกเฮกตีเป็นหลุมบังเงิน
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่เขี้ยว
เขี้ยวเขี้ยวเสือกวงไง
เขี้ยวเสือพวง
กวงกวงเขี้ยวเสือกวง
อ๋อเขี้ยวเสือกวงนะฮะเขี้ยวเสือกวง
เขี้ยวหมูตันเขี้ยวเสือกวง
อืมอันนี้เขี้ยวหมูตันเหรอฮะ
อ่าเขากวางคุด
อ๋อ
เรียกอะไร
แล้วอันนี้เขากวางคุดนะฮะ
เขากวางคุด อันนี้งากระจายงากระเด็น
อ๋องากระจายงากระเด็นนะฮะ
งากระจาย
อ้าวแกะเป็นรูปสมเด็จด้วยนะครับผม นี่ฮะ เอฟ ซี สนใจหน่อยโอ้โหนี่อันนี้แน่นอนเลย
อ่าหมักลุก
<laughs> มีในตำรานะฮะ ม้าหมากรุกหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ฮะตัวจริงครับ เอฟ ซี ครับนี่ฮะ ตัวจริงเลยนะฮะศิลปะนี่เหมือนที่ลงในหนังสือเลยพี่หม้อ
อืม
เอ๊ะอันนี้ตัวดาราไหมพี่
ที่ไม่ได้ลงเลยที่ไม่เคย
ไม่ได้ลงเลยใช่ไหม
ครับ
ดูเหมือนกันมากเลยอะพี่ดูดูศิลปะดูอะไรเหมือนกันมากเลยนะครับเนี่ย
เห็นว่าเขา
โอ้อย่างเงี้ยเปิดไปเท่าไหร่พี่หม้อ
ก็ สักห้าหมื่นขึ้น
ห้าหมื่นนะฮะ เอฟ ซี นะครับผม เรียกว่าเป็น handmade เหมือนกันนะครับผมเก่านะฮะ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยว แคปมาได้เลยนะครับผมนะฮะ ระดับพี่หม้อพิจิตรนะครับผม เนี่ย นะฮะ
ยังมีเยอะอยู่ที่บ้านอีกเยอะยังไม่ได้เอา
นี่ตะกรุด อันนี้ตะกรุดหลวงพ่ออะไรครับพี่หม้อ
อันนั้นก็เป็นหลวงพ่อทบยุคต้นต้น
อ๋อตีหลวงพ่อทบใช่ไหม
อ่าก็ต้นต้น
แหมตอนเห็นแบบแรกนึกว่าเป็นหลวงพ่อโพอะไรพวกเนี้ย เพราะหลวงพ่อทบแล้วถ้าใหญ่อย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยเจอนะ แต่เขาตำราเดียวกันปะ
ก็หยุมหัวกระโชน
ตำราเดียวกันนะเพราะว่าพ่อทบนี่เขาว่าก็สืบสานการทำตะกรุดมาจากหลวงพ่อเงินปะ
อีกอีกนี่พี่ไม่เข้าใจไม่รู้นะ
ใช่ไหมฮะ อืมนะฮะ
แต่ก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนวิชากันศึกษากันได้
ครับ เพราะตะกรุดอะไรต่างๆนี่เขาก็
อันนี้อันนี้เพิ่งจะเป็นหลวงพ่อเงิน
ตำราเดียวกันเลยอ๋อนี่หลวงพ่อเงินเหรอครับ อ่านะฮะโอ้นี่ฮะตามตำรานะฮะ สอดไส้นะครับผม
อันนี้เขาก็เราก็เอาหลวงพ่อทบที่เขาตีเป็นหลวงพ่อโปหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อโปหลวงพ่อเงิน
นี่ครับ เนี่ยเก่าจริงไม่จริงนางเลย เอฟ ซี ครับอย่างเงี้ยนะฮะ
ทำ
ภาพบางครั้งอาจจะมัวๆไปหน่อยนะฮะเนี่ยเป็นตะกั่วทุบนะฮะสอดไส้นะฮะสอดไส้นะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ โอ้หลากหลายมากๆเลยนะครับผมเนี่ย
อันนี้อะไร
เอฟ ซี แคปมา
อันนี้
แคปมาได้เลยนะฮะถามราคาได้เลยนะครับ
คล้ายๆ ห้วยเข็มแต่ว่า ไม่รู้มันมันออกที่ไหน
เนี่ย ตะกรุดฝาบาทหลวงพ่อพิษนะครับผม
ล้อห้วยเข็ม
เนี่ย
ล้อห้วย
เหรียญเงินต่างๆนะฮะ
เหรียญเงินจานพวกจานหลวงพ่อพิษ
นี่ มีจานด้วยใช่ไหมพี่ถ้าจานต้องเป็นหลวงปู่ภูป่ะพี่
มีหลวงพ่อภูมีหลวงพ่อพิษมี
อ่า อ่าอย่างนี้คือหลวงพ่ออะไรพี่
หลวงพ่อภู
อันนี้จานหลวงปู่ภูใช่ไหมครับอ่าเนี่ย เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมไม่ถามราคาแล้วเดี๋ยวมาถามทักมาถามราคากันเองนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะ เพราะว่าไม่บ่อยนะฮะที่เราจะได้มีโอกาสมาถ่าย แผงของพี่หม้อพิจิตรของเรานะฮะ นี่ครับโอ้โหเนี่ยฮะหลวงพ่อเงินอะไรต่างๆนี่ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็เดี๋ยวขอทีเด็ดหนึ่งองค์อ่ะพี่หม้อครับเดี๋ยว องค์ไหนที่ว่า
หลวงพ่อเงินเหรอ
นานสุดเลย <laughs> เอาเอาในคอดูเลย อ่าเอาดูองค์ในคอแล้วกันนะครับผม ดูองค์ในคอนะฮะ พิมพ์ขี้ตานะฮะโอ้โหเลี่ยมกระเช้าทองเลยอันนี้ขี้ตา
ห้าชา
พิมพ์อะไรห้าชายนะพี่นะ
ใช่อันนั้นหนักค่อนข้างไปทำสักหกสลึง
อืม ครับผม พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับผม เป็น เลี่ยมกระเช้าทองด้วยนะฮะ กระเช้าทองอย่างเงี้ยโอ้โหคุยราคากันเอานะฮะ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเปิดไปเดี๋ยวจะแบบอ่านั่นนะฮะ
เออ
คุยราคากันเองดีกว่านะครับ ชอบก็ คุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับผมคุยรายละเอียดกันได้เลยนะฮะ ผมเนี่ยมีความความหลังกับพี่หม้ออยู่อยู่อยู่อย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอยากจะคุยเดี๋ยวจะถามวันนี้จะถามความลับกับพี่หม้อนะฮะ
เออ
<laughs> ผมเนี่ยมีความหลังกับพี่หม้ออยู่อยู่พระองค์หนึ่งนะฮะ
อืมอืม
อ่า เนี่ยนะ เอฟ ซี ดูกันนะฮะ
อันนี้เป็นเหรียญจาน
อ๋อเหรียญจานหลวงพ่ออะไรอะพี่
จานอันนี้ได้มาจากบ้านหลวงพ่อพิษอุ้ยบ้านหลวงพ่อพิษ
อุ้ยอ๋อ ได้มาจากหลวงพ่อพิษเลยนะฮะบ้านหลวงพ่อพิษ
ไม่ใช่หลวงพ่อพิษหลานหลวงพ่อพิษ
อ๋อหลานหลวงพ่อพิษนะฮะ
บ้านหลานหลวงพ่อพิษ อันนั้นก็จะไว้ท้อง จ้ะ
คืออย่างที่บอกแหละอันนี้ขายกันด้วยความเชื่อเลยนะฮะ คือผมเชื่อว่ามีจริงแน่นอนแต่ว่าโดยโดยโดยความรู้ของคนเนี่ย เขามองว่าอุ้ย
อืม
เขาไม่เชื่อไงเขาไม่เห็นนะพี่นะฮะแต่ถ้าคนมีความรู้นะฮะดูจานดูอักขระดูลายมืออะไรอย่างเงี้ยครับพี่นะฮะ
ที่มีตำรากับหวายอยู่ในรถ
อ๋อ
ตำราก็หวายตำราหลวงพ่อพิษอ่ะ
อ๋อนะฮะ
ตำราไปเอาเอานั่นมาทุกที่รถอ่ะ
อืม ครับ
หวายกับสมุดข่อยอ่ะ
อ๋อ
เล็กนานไหมเราถ่ายนาน
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ทานครับพี่
เอามาโชว์กันเลย
ครับผม
แบ่ง
อ่าเดี๋ยวพี่ม่อใจดีนะไปเอาตำราแบบในสมุดข่อยเลยนะฮะมาให้ดูนะฮะในยุคหลวงยุคหลวงพ่อเงินเลยเหรอพี่
พ่อพิษพ่อพิษ
เอาหลวงพ่อพิษนะฮะอ่านะฮะของดีเลยนะครับ เอฟ ซี ครับอ่า ระหว่างนี้เราก็นี่ฮะส่องนี้ไปนะฮะ
เพราะหวายมันจะอยู่อยู่คู่กับชุดนี้เขา
ครับ
ได้มาสามเส้นแบ่งให้พี่เล็กไปเส้น
อืมครับผม
หวายจานหวายหวายไล่ผีได้ ไปดูยัง บ้านหลังเก่าอ่ะ หลังเก่านั้นเปิดร้านอยู่ติดกับไอ้เบิร์ดบาร์ รู้จักร้านเบิร์ดบาร์ไหมตรงตรงข้ามกับออมสินราชรถอ่ะ อ่าติดกับเบิร์ดบาร์เปิดร้านอยู่ เลยช่วงนี้โควิดก็เลยปิดไว้
พี่หม้อครับขออนุญาตคุยเรื่องส่วนตัวบ้างตามคอนเทนต์เลยที่พี่หม้อรู้มานั่นแหละครับว่า
อืม
พี่หม้อเล่นพระมาเนี่ยเบ็ดเสร็จตอนนี้กี่ปีแล้วครับพี่ชาย
ก็อะไรตั้งแต่ปีสาม สาม สามหกมาแล้วก็มาสามแปด
อืมนะฮะก็
สามสามหกนี่หาของขายพี่เล็กอยู่เพชรบูรณ์
ตอนนี้ก็ เรียกว่า กี่ปีอะเกือบสามสิบปีป่ะ
ก็ประมาณนั้น
ยี่ยี่สิบกว่าปีนะครับพี่นะครับยี่สิบกว่าปี
สามหกสามหกก็เริ่ม
ครับ
เขาจะเก่งเร็วเพราะเขาตามเซียนใหญ่
เล่น
อืมนะฮะใช่ใช่ใช่ฮะ
เขาตามเซียนใหญ่เขาดูเขาทุกวันดูของแท้ทุกวันไง
ครับ ใช่ใช่ฮะอยู่อยู่กับพี่เล็กอะก็ต้องได้ดูของแท้ทุกวันนะฮะ
อ่าเขาดูของแท้ทุกวัน
เวลาไปซื้อพระตามชาวบงชาวบ้านอะไรเนี่ยกับพี่เล็กเนี่ย
อืม
พี่หม้อก็ต้องติดตามไปเลย
อ่า
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่เล็กเนี่ยเวลาไปซื้อพระชาวบ้านนี่จะแบบเตรียมแบงค์แบบแบงค์ร้อยอะไรไปไปบึกๆเลยจริงไหมพี่
อ่าก็ก็ดูดูที่ว่าเจ้าของ
<laughs> อ่า
แกเคยมี
เพื่อเพื่อให้ดูเยอะนะเป็นเคล็ดลับของพี่เล็กนะฮะ
ใช่ใช่
เวลานั้นเนี่ยแกจะเตรียมแบบแบงค์ห้าสมัยแบงค์เดี๋ยวแบงค์พันคงไม่มีนะพี่นะน่าจะมีแค่แบงค์ห้าร้อยนะฮะอ่าเมื่อก่อนแบงค์พันยัง
อ่า แบงค์ห้าร้อย แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยอะไรไป
อ่าแกบอกว่าเขาบอกว่าพี่เล็กเนี่ยจะเตรียมแบบแบงค์ร้อยไปเป็นปึกๆเลยนะฮะ
<laughs>
เคยเคยแบบมีมีความประทับใจที่ว่าไปซื้อพระกับกับพี่เล็กแบบมีครั้งไหนอะที่แบบว่าประทับใจเลยครับพี่เอาเอาว่าไปซื้อหลวงพ่อเงินนะพี่
ซื้อหลวงพ่อเงินเหรอ
ครับผมมีไหมฮะ
ประทับใจแบบไหนอะมันมันมีแบบ
แบบไปเจอแบบหืม ครับผมนี่ฮะ ซื้อได้แบบองค์ที่แบบ ชอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีโมเมนต์อะไรหรือว่า
มันก็มีแบบที่ที่เขาดูเก๊กัน
ครับผม อ๋อ
ดูเก๊กันหมดแล้วแกดูแท้คนเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออแล้วเขาเขาตีตีราคา ตีห้าแสนห้าอะไรเงี้ยพอพี่เล็กดูแท้ปุ๊บ
พี่เล็กซื้อเลยบุกเลย
เออก็บุก บุกบุกแล้วเขาแบบมาลดนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ เป็นภาพพิมพ์อะไรอะพี่
หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม
พิมพ์นิยมนะฮะอ๋อใครไปดูก็ว่าเก๊
ไปเจอ <laughs> เดี๋ยวก็เก๊
อ่าแต่พี่เล็กดูแท้
ดูแท้
พี่เล็กทับคอดูแท้
อ่าก็ซื้อก็ต่อเขาไม่ลงเลยต่อลงให้หน่อย ฮะ
ต่อไม่ลงเลยด้วย
เดี๋ยวห้าห้าแสนห้าลดเหลือแค่ห้าห้าแสนสาม
ห้าแสนสามโอ้โห
ซื้อก็เอา ไม่ซื้อก็แล้วไปผลที่สุดก็
ชอบเจ้าของเขาก็มั่นใจสุดๆเลยนะพี่เนาะ
เขาก็อาศัยว่าพี่เล็กดูแท้
อืมพอเห็นว่าพี่เล็กดูแท้แล้วเนี่ยฮะ
อ่าพอพี่เล็กดูแท้เขาก็เลยไม่ยอมเลย
อืมนะฮะ ส่วนสุดท้ายเนี่ยพระองค์นั้นเนี่ยเอามาขายได้เท่าไหร่อ่ะพี่เอามาออกต่อได้เท่าไหร่
ได้ตอนนั้นซื้อมาห้าแสนได้ได้เจ็ดแสนไงนะ
เจ็ดแสนนะฮะโอ้โหณตอนนั้น
ที่ เออสมัยนั้นก็สมัยนั้นก็เต็มที่แล้ว อ่าที่
เนาะณตอนนั้นเนี่ยกี่ปีมาแล้วประมาณยี่สิบกว่าปีมาแล้วนะพี่เนาะ
ใช่
โอ้โห
ประมาณ
บุกจริงๆนะพี่เล็กนะสมเป็นมือหนึ่งในยุคนั้นจริงๆนะ ลูกเด็กเล็กแดงรู้จักกันหมดอันนี้พูดถึงนะถ้าพูดถึงเซียนพระในยุคนั้นนะผมเนี่ย เข้าวงการพระก็ เล็กทับคอนะฮะ <laughs> เป็นชื่อที่คุ้นคุ้นเคยมากนะครับผมอ่ะ
จิตเล็กทับคอกว้านซื้อหมด
ครับ มาในส่วนของพี่หม้อมั่งดีกว่านะฮะในชีวิตเนี่ยเคยซื้ออะไรซื้อถูกขายทั่วไม่สุดครับพี่หม้อครับ ซื้อแบบฟุกๆอะครับพี่ชาย
ก็มีสมเด็จสมเด็จเอ่อ
พระสมเด็จนะฮะ
บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้
บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้
พิมพ์เส้น
ซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่ชาย
ไอ้ซื้อมัน เหมือนกับแบบมันก็ได้ซื้อเขาให้มาฟรีเขาให้ไปทิ้งวัด
อ๋อ
พระบินพระบิน
อะไรนะ พระบินเขามาทิ้งวัด
นะ ให้ฝากเอาไปทิ้งวัดด้วย
อ๋อเขาฝากพี่หม้อมาทิ้งวัด
ของย่าของย่าของย่า
โอ้ โอ้แล้วพี่หม้อตอนนั้นตั้งใจจะไปทิ้งเลยใช่ไหม
มาจ้างแล้ว ทิ้งทิ้งทิ้งกับพี่เล็กอะ
โอ้โหสมเด็จ
พิมพ์เส้นได้
อะไร
พิมพ์เส้นได้
พิมพ์เส้นได้บางขุนพรหมนะ
พิมพ์เส้นได้กลุ่มหมากแบบไม่ไม่ได้ลงกลุ่ม
โอ้โหนะฮะ ได้มาฟรีเขาฝากเอาไปทิ้งวัดนะฮะ
นะ อ่าฝากแบบทิ้งวัดด้วย
สุดท้ายขายไปได้เท่าไหร่พี่หม้อครับออกไปได้เท่าไหร่ปล่อยไปได้เท่าไหร่
สมัยนั้นได้สี่แสน
สี่แสนนะฮะ
สี่แสน
นี่คือแพงสุดในชีวิตเลยครับพี่
อ่าแพงสุด
โอ้โหนะฮะ ขนลุกเลยครับ เอฟ ซี ครับขนลุกอีกแล้วนะฮะ
เอาไปปล่อยให้พี่เบิ้มบางบอนอยู่หน้าวัดเอาไปปล่อยวัดเหมือนกันนะแต่วัดบางขุนพรหมพอดีอะ
อ๋อ อ๋อคือ หาสายตรงเลยเนี่ยหน้าวัดเลยนะพี่เบิ้มบางมอนเหตุการณ์ที่ผ่านมากี่ปีแล้วพี่หม้อครับ
เบิ้มบาง ก็ประมาณปีสี่สองสี่หนึ่งสี่สอง
โอ้โหสี่สองสี่หนึ่งยี่สิบกว่าปีก่อน
อ่า
ได้มาฟรีขายไปสี่แสน
ใช่
พลิกชีวิตเลย <laughs> โอ้โห
ได้บ้านไปหลังขอก็สร้างแล้ว แล้วก็ไอ้แบบพระย่อยๆที่ให้มาแบบ
อื ม
ล้าวๆนั่นๆนะได้อีกประมาณร่วมอีกสองแสน
ครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยเรื่องส่วนตัวหน่อยเจ๊ครับตอนนั้นอยู่ในเหตุการณ์ไหมฮะ รักกันยังตอนนั้นรักกันยัง love you กันยัง <laughs> ดีใจไหมโอ้โหดีใจไหมตอนนั้นได้มาฟรีขายสี่แสนโอ้โหนะฮะ
สร้างบ้าน
นี่ฮะคู่ชีวิตนะฮะ เนี่ย
ขอสร้างบ้าน
ผมติดตาม Facebook ของพี่สองคนนี้อยู่นะฮะ
อืม
หวานแหววกันมากนะฮะ
อืม
ผมนี่สับสนบางทีเนี่ยผมแอบไปกดหัวใจให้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 เมียพี่นะพี่อย่ามาหึงผมนะ
เอาเอ้ย ไม่เห็น
<laughs> ผมผมก็นึกว่าพี่หม้อนะผมก็กดหัวใจให้นะ
ไม่ได้เล่น
<laughs> ที่ไหนได้แฟนพี่เขาเล่นนะฮะ
เล่นแล้วเขาก็รายงานมา
<laughs> อ๋อนะฮะ <laughs> อ่ะ ท่วมไปแล้วพี่หม้อครับ
ครับ
มีอะไรแบบ โดนเก๊ะพี่หม้อครับมีไหมโดนเก๊หนักๆอ่ะพี่
เก๋หนักๆเหรอ
ครับที่จำได้เลยพี่ชาย
ส่วนมากส่วนมากจะไม่หนักหรอก
ไม่ไม่หนักนะฮะ
ใช่ใช่ เพราะว่า
เพราะผมนี่โดนทุกวันเลยนะฮะ
เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราหนึ่งเราซื้อกับชาวบ้าน
เออ อ๋อใช่ใช่เรา
อ่าให้เขาตีราคาแล้วก็มีลูกพี่คอย ดูให้ช่วยให้
ขอสกรีนให้นะฮะอ่านะฮะ
อ่า อันไหนที่เราเราดูไม่ขาดเราดูไว้เราถามราคาไว้แล้วก็ให้
ครับ
ลูกพี่วิ่งไปดู
ครับ
เอ่อให้ไปเล็กไปดูให้ตีราคา
อืม ครับครับ
เมื่อก่อนมันไม่มีโทรศัพท์แบบนี้ไงยังไงก็ต้องวิ่งไปหากัน
แล้วเวลาไปซื้อพระไปเรื่องนั้นเนี่ยผมผมถามนิดนึง
ครับ
ได้แบบหนังกับพี่เขาบ้างไหม
หนังไม่ไม่ค่อยได้หนังอ่ะ
อ๋อนะฮะ
ไม่ค่อยได้หนัง
นอกจากว่าเราไปเจอในส่วน ของเราอะไรเงี้ยนะฮะ
ของเราแล้วก็
นะ
ส่วนมากถ้ามันแพงแล้วก็ให้แกไปซื้อแล้วก็ได้ค่าน้ำได้ค่าน้ำค่าพาไปอะไรไปอย่างนั้น
อ๋อครับผม นะฮะ ครับ ครับผม โอเคนะฮะอ่ะมาถึง
อืม
เดี๋ยวมาดูนี่อ่ะนี่พี่มอด
อืม
เอานี่มาโชว์นะฮะอันนี้คืออะไรฮะสมุดข่อย
อ่าสมุดข่อยยันยันที่จานตะกรุด
อ๋อนี่ฮะ
ยันตะกรุด
อันนี้เป็นลายมือหลวงพ่อพิษเลยเหรอครับใช่ไหม
อันนี้พี่ไม่มั่นใจแต่ว่าคือได้มาจากบ้านท่านไอ้ไอ้การเขียนเนี่ยมันมีคนเขียนหลายคน
อืมนะฮะ
น้องของท่านไงน้องท่านอีกพวกลุงเขียวลุงลุงกำนันเขียวลุงชิด
ครับ อืม
อาจารย์ชาญแล้วก
อ่า
็ อ่ามีน้องแกอีกคนนึง
เนี่ย ตำนานบทใหม่เลยเนี่ยผมบอก เอฟ ซี เลยนะครับว่าใครที่สงสัยเรื่องหลวงพ่อพิษอะไรต่างๆว่า หลวงพ่อพิษท่านจารย์คนเดียวหรืออะไรยังไงเนี่ยอ่ะเนี่ยฟังจากปากพี่หม้อเลยว่าจริงๆแล้ว
ท่านไม่ได้อาจารย์คนเดียว
ไม่ได้จารย์คนเดียวนะฮะ อ่า
เอาห้าพัน
เนี่ยเราก็เรียวๆนะรายการของเรานะฮะ
อันนี้ก็ตีมาแล้วหลวงพ่อพิษ สายตะกรุด เดี๋ยวกันมา
นะฮะ
ไปเหมาบ้านเลยมันแบบ
อันนี้เหมายกบ้านมาเลย
ไปหลายไปหลายรอบไปหลายรอบ
นะฮะ อือหือ
ไปทีละรอบก็ซื้อมาทีละรอบก็ซื้อ
โอ้โห เขาเรียกว่าสมุดข่อยใช่ไหมอย่างเงี้ย
อ่า
เขาทำจากอะไรอะครับพี่เนี่ยกระดาษ
เยื่อข่อย
อ๋อเยื่อข่อยนะฮะ
เยื่อข่อย
นี่ฮะอืม
มันหมดแล้วเราจะจึงให้มัน
โอ้โห
ได้มาเยอะแล้วก็แบ่งพวกไปมั่งอะไรมั่ง
อันนี้เป็นตำรา
อ่า
เรียกว่ายันคู่ชีวิตอะไรก็อยู่ในนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่
โอ้โหนะฮะ
มีมี
อลังการนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ฮะอันนี้เป็นสมบัติของชาติเลยนะฮะพี่หม้อนะฮะ
ก็เป็นพวกตำรายาตำราอะไรก็อยู่อยู่
ไม่ใช่ว่าเราจะไปเจอทั่วไปอ่ะนะ
อยู่ที่บ้านเขามีอีก
เนี่ยเอฟซี
อยู่ที่บ้านมี
ครับ นี่คือนี่ยุคหลวงพ่อพิษนะฮะ
เยอะ
นี่
มีเยอะแล้วก็ถ่ายเอกสารเอาไว้เยอะที่บ้าน
อืมเอาเล่มนี้พี่เอาเล่มนี้ไปถ่ายเอกสารไว้นะฮะ
อ่ามีอีกเยอะเลย มีมีเล่มอื่นก็มีที่ถ่ายไว้เยอะ
โอ้นะฮะ
อืม
นี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ฮะ
ตำรา
ตำราเราเรียกว่าตำราหลวงพ่อพิษว่างั้นเถอะ
อ่าตำราหลวงพ่อ
ตำรา เนี่ยก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไงนะครับผม
มีมันมีหลายยันหลาย
เนี่ย เนี่ยฮะ นี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ฮะ ก็ดูกันคร่าวๆนะครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ย เรียกว่าใครสนใจ เนี่ย อะไรต่างๆนะ คือมาปรึกษาพี่หม้อได้เลยนะครับขอเช่าบูชา พี่หม้อก็ได้นะฮะถือว่าเป็นชั้นแนวหน้านะของสาย พระเครื่องเครื่องรางเมืองพิจิตรอยู่แล้วนะครับพี่หม้อพิจิตรเนี่ย
พี่ที่มีรูปตอนเป็นเณรอยู่กันอยู่ที่ร้าน
อ๋อมีรูปมีรูปหลวงพ่อพิษตอนเป็นบวชเนนด้วยนะฮะ
อ่าบวชเป็นเณร
ครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาตส่องพระในคอหน่อยนี่ฮะรูปหลวงพ่อพิษนะครับผม อันนี้ทานตัวหลวงพ่อพิษไหมครับพี่
ก็พอเล่นทันมั่งไม่ทันมั่งก็ว่ากันไป
อ๋อบางคนเขาว่าว่าทันบางคนเขาว่าไม่ทันใช่ไหมอืมนะ ของในคอเลยนะฮะนี่ฮะขออนุญาตพี่เขานะครับ
อืม
นี่ฮะมาเจอนี่ครับห้วยเขนนะฮะ ผิวเก่าเก็บเลยเนี่ย มีความรู้อย่างหนึ่งคือสมัยก่อน คือเขาเรียกว่า ยังไงนะพี่ม่อบอกเคยคุยกับผมว่าเขาไม่ได้เรียกว่าห้วยเขนเขาเรียกว่าอะไร
พิมพ์นิยมหนักบาท
พิมพ์นิยมหนักหนึ่งบาทนะฮะ
อ่าพิมพ์นิยมหนักหนึ่ง
คำว่าห้วยเขนเนี่ยเพิ่งจะมาเรียกกันตอนหลัง อย่างนั้นใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาเขาตีเก๊กันก็มีพี่เล็กทับคอคนเดียวที่ดันขึ้นมา
อ๋อพี่เล็กครับคอนี่เป็นคนที่ว่าจุดกำเนิด
อ่าจุดกำเนิด
เล่นห้วยเขนมาเลยนะ
ใช่
แต่ว่าตอนนั้นเรียกเรียกว่าพิมพ์นิยมหนักบาท
พิมพ์นิยมหนักบาท
นะฮะ แล้วตอนที่เขาแตกกุแล้วพี่
แต่แต่ว่าก็ออกวัดช่วยเขนเขาก็เรียกออกวัดช่วยเขน
อ๋อนะฮะ พิมพ์นิยมหนักบาทแต่ก็รู้ว่าออกวัดห้วยเขนแต่ไม่ได้เรียกกันว่าห้วยเขนพิมพ์นั้นพิมพ์นี้
ออกวัดช่วยเขน เออไม่ได้เรียก
เรียกว่าพิมพ์นิยมหนักบาทนะฮะ
พิมพ์นิยมหนักบาท
เนี่ย พี่โมบอกว่าเนี่ยเป็นพิมพ์ดั้งเดิมเลยที่เล่นกันมาพิมพ์นี้นะครับผม
เออ
นะฮะ
ตั้งแต่องค์ละ
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยสมัยนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า อ่าอะไรนะใหญ่บีป่ะอย่างเงี้ยพี่ประมาณนั้นถ้าเด็กรุ่นใหม่นะแต่เรา
อืมไม่เราไม่ได้รู้เรื่องเลย
เราเราไม่เล่นเรียกไม่เรียกแบบนั้นนะฮะ
ไม่ได้ตามกับเขาเลย
พอเรียกว่าใหญ่บีแล้วปุ๊บทำให้ของถูกไปเลย
<laughs>
<laughs> นะครับพี่ขออภัยนะครับผม อ่ะ นะฮะมีการซื้อขายกันนะครับ นะฮะ ยอดนะครับผมก็นะฮะเจาะลึกล้วงลับความลับของพี่หม้อไปแล้วนะฮะอันเนี้ยมันมีคาใจอยู่อย่างหนึ่งพี่หม้อครับ
ครับ
จำกลิ่งองค์นั้นได้ไหมพี่
อ๋อ
ที่น้องน้องขายพี่ไปเออเนี่ยผมกับพี่หม้อเนี่ยมันมีความเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่า ผมนั่งอยู่ที่ตลาดพระกับพี่ศักดิ์อู่ตะเภานะฮะแล้วมีเด็กเอาพระมาขายให้สององค์นะฮะ
เออ
มีพระกลิ่งองค์หนึ่งเก่าปึ๊กเป็นสำริดเลยอ่ะ แล้วอีกองค์หนึ่งก็เป็นหลวงพ่อปุ่นสามอุนะฮะ ผมซื้อไว้น่าจะสององค์พันห้า
เออ
แต่ว่าผมมองว่าหลวงพ่อปุ่นเนี่ยขายได้แพงกว่านะฮะ
เออ
ผมก็เลยแบ่ง ผมจำไม่ได้แล้วผมน่าจะขายกิ่งนะพี่หม้อเท่าไหร่แปด
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยหรือแปดร้อยนะ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเชื่อไหมครับพี่ครับ ข้ามวันหรือว่าหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันพี่หม้อมาทิปผมอีกห้าร้อยบาทนะฮะแสดงว่าอันนั้นน่ะท่วมนะฮะ
<laughs>
ผ่านมาหลายปีแล้วพี่หม้อบอกน้องได้ไหมฮะกิ่งนั้นคือกิ่งอะไรครับพี่ชาย
นะ เขาเขาว่าเป็นกิ่งน้ำท่วม
กิ่งน้ำท่วมโอ้โหขนลุกเลยพี่
กิ่งน้ำท่วมแล้วมัน
โอ้โหพี่
ฐานฐานมันที่จริงมีสองชั้นใช่ไหม
โอ้โห
ของเราไม่เหลือฐานชั้นเดียว
โอ้โห ตอนนั้นนะผมใหม่ๆเลยอะพี่ผมก็คือก็เล่นมาพักเล่นมาพักหนึ่งแล้วแหละแต่แบบ
น้ำท่วม แต่อีตอนพี่ซื้อพี่ก็ไม่รู้นะที่ไหนแต่ซื้อเก่าเฉยๆอ่า
โอ้ โอ้มันกี่ปีมาแล้วมันสิบกว่าปีแล้วมั้งพี่นะ
โอ้ ไม่อยู่ไม่อยู่
อืม
ตั้งแต่สมัย พิจิตรธานีเป็นตลาดผ้าใช่ไหม
ใช่ฮะ ขายไปหรือยังพี่
ฮะ
ขายไปหรือยัง
ขายไปแล้ว
ไม่เหลือนะไม่งั้นไม่เดินมาติปน้องห้าร้อยนะ
ขายขายไปสองหมื่น
อ๋อผมนึกว่าแพงมากมายนึกว่านึกว่าเป็นหลักแสนนะ
อ่าสมัยขาย
ซื้อน้องไปเจ็ดร้อยนะขายไปสองหมื่น ก็ถือว่าไม่ไม่เสียใจเท่าไหร่
ครับ
<laughs> น้องไม่เสียใจเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าพี่หม้อบอกเฮ้ยแสบพี่ขายไปสองแสนว่ะ
อ๋อขายขายไปสองหมื่นไปขายที่ สะพานควาย
<laughs> อ๋อไปขาย
อ่า
ให้เบอร์ใหญ่เลย
ตลาด ตลาดไหมพี่ถ่ายรูปไว้นะ พี่ต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้
อ๋อ ผมก็ดูว่าเก่าแต่ว่า
อ่า
พี่ศักดิ์นะเขาบอกอะไรรู้ไหม
อืมอืม
เขาบอกผมว่าเฮ้ยแสบนั่นเป็นกิ่งหลวงพ่อพิษนะ
อ๋อไม่ใช่
อ่า
ถ้าตีเป็นกิ่งน้ำท่วม
อืมกิ่งน้ำท่วม
แต่ว่า ฐานเขาต้องมีสองชั้นแต่ของเราเหลือแค่ชั้นเดียว
เขาอาจจะตะไบลึกอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะเป็นไปได้ไหม
เขาบอกว่ามันเป็นอะไรเนื้อก้นเนื้อแบบก้นแล้วมันเทไม่เต็มก็เลยเอาแค่นั้นพอ
อ๋อนะ
เป็นฐานเฉียงไปอะไรไปอย่างนั้นไง
อืมนะฮะผมไม่จำได้เลยเหตุการณ์นี้อ่ะ คือถ้าพี่หม้อไม่กลับมาติปผมห้าร้อยนะผมจะไม่คิดมากเลย
อ่าก็ต้องให้ก็เราได้แล้วเราก็แบ่งกันไปแล้วก็วัด
หายยังหายยังหายยังยัง
<laughs> อ่า ผม
เล่นเล่นพระกันอย่างนี้นะ
คือคือเนี่ยป๋าคือพอผมขายไปแล้วพี่หม้อกลับมาติปผมห้าร้อยผมคิดมากเลยพี่ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะยังไงผมก็กำไรละวันนั้นน่ะคือหลวงพ่อปุ่นผมก็ขายไปแบบ ก็กำไรอะวันนั้นน่าจะกำไรสองสามพันแหละเพราะว่าหลวงพ่อปุ่นพ่อปุ่นอะขายได้ได้สามพันอะไรประมาณนั้นน่ะ
คือไม่ไม่รู้จริงๆนะก็ไม่รู้
นะ ครับต่างคนต่างไม่รู้นะพี่
เออซื้อเก่าเราซื้อเก่า
เล่นพระเราได้
ใช่ใช่ครับได้ก็เอาแล้วนะฮะ
โอเคแล้วโอ้
แล้วมันไม่เหมือนสมัยนี้ไงยังเปิดใน
อืม
Google ในอะไรดูเช็คได้ไหม
ใช่ ผมว่ามันอยู่ที่มุมที่ทางที่การศึกษาความรู้ของเรานะฮะ
อ่า
ส่วนตัวผมก็มองว่าเก่าอ่าแต่เราก็ไม่รู้ที่นะฮะแล้วถามมาอยู่กับผมเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะขายใครผมก็คงคงขายไม่เกินพันหรอกพี่หม้อ
ก็
<laughs> ก็ดีแล้วนะฮะดีแล้วนะครับผมวันนี้ก็
แต่เขา
เนี่ยไขปัญหาคาใจเลยนะ
ขาย แต่เราขายเข้าไปก็คงไม่มาติดให้ แต่เป็นคนอื่นก็คงไม่กลับมาติดแล้ว
<laughs> เออนะฮะ
เออ
เออโอเคครับวันนี้ก็หูนานเลยไปไปมาคุยเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะ
เออ
ต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณพี่หม้อนะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาต ขอเบอร์โทรแล้วก็ Facebook หน่อยครับพี่หม้อครับเบอร์โทรอะไรครับพี่หม้อครับผม
อ่า ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าห้า
ห้าห้า ขอทวนอีกครั้งครับพี่หม้อครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าห้า
ห้าห้าเนี่ยเบอร์นี้คือ
เบอร์
add ไลน์ได้เลยนะพี่หม้อนะอ่าโอเคครับเจ้เปิดหน้าเฟซมา
เบอร์เนี่ย พอใช้มาต้องไปเลือกกี่ปีแล้วไม่เคยหลีกหนีใครเลยใคร
อ๋อเบอร์นี้นะฮะ
ใครมาหาได้เลยพวกเก่า
ผมผมโทรหากติดนะฮะ
ลูกค้าเก่าอะไรที่
นี่ฮะนี่ครับนี่ครับพี่หม้อนะฮะยืนคู่กับสาวสวยนะฮะ
เออ
<laughs> นี่นะครับผม
สวยไปหมด
นี่นะ <laughs> อย่าลืมนะฮะ add เฟซไปนะครับผม อ่าสุดยอดเลยครับผมวันนี้นะฮะขอบคุณทั้งพี่หม้อแล้วก็พี่สาวคนสวยครับผมขอบคุณครับผมนะฮะ <laughs> เฮงๆรวยครับพี่ชาย
ครับครับ
พี่โลกอย่าลืมนะ <laughs> ต้องไปแล้วล่ะถึงขั้นนี้แล้วนะฮะ
เปลี่ยนมันก็เยอะแล้วงั้นก็มีของได้ดูกันเยอะ